ในอดีตกาลณเมืองใหญ่แห่งหนึ่งมีขุนนางชื่อว่าท่านทรงฤทธิ์ผู้มีอำนาจและบารมีมากมายเขามีลูกน้องคนหนึ่งชื่อว่าเดชา เดชาเป็นผู้จงรักภักดีอย่างยิ่งเขายอมเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องเจ้านายและเป็นคนที่ท่านทรงฤทธิ์ไว้ใจที่สุด แต่แล้วความไว้ใจกลับแปรเปลี่ยนไปเมื่อเดชาเริ่มได้รับความชื่นชมจากผู้คนมากขึ้นจนเกินหน้าเจ้านายท่านทรงฤทธิ์หวาดระแวงและกลัวว่าเดชาจะคิดกบฏเขาจึงวางแผนใส่ร้ายเดชาและสุดท้ายสั่งให้ประหารเดชาด้วยข้อหาที่ไม่ได้ทำ ก่อนตายเดชาร้องไห้ด้วยความผิดหวังท่านทรงฤทธิ์ข้าจงรักภักดีต่อท่านมาตลอดแต่ท่านกลับตอบแทนข้าเช่นนี้ขอให้ข้าติดตามท่านไปทุกชาติขอให้ท่านได้รับผลกรรมที่ทำกับข้า เดชาตายพร้อมกับคำสาปแช่งที่เต็มไปด้วยความเคียดแค้น ผ่านไปหลายร้อยปีในชาตินี้ท่านทรงฤทธิ์กลับมาเกิดใหม่ในชื่อบุญทิพย์เขาเป็นพ่อค้าผู้มั่งคั่งแต่ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็มักมีอุปสรรคใหญ่โตเสมอเงินทองหายธุรกิจล้มเหลวครอบครัวไม่สงบสุขทุกคืนเขามักฝันเห็นชายคนหนึ่งในชุดเปื้อนเลือดจ้องมองเขาด้วยแววตาเคียดแค้น คืนหนึ่งบุญทิพย์นอนไม่หลับเขาเดินไปยังวัดแห่งหนึ่งเพื่อขอคำแนะนำจากพระผู้เฒ่าพระรูปนั้นนั่งฟังเรื่องราวและกล่าวว่า เจ้ามีเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่ยอมปล่อยวางเขาเฝ้าติดตามเจ้าเพราะเจ้าเคยฆ่าเขาในอดีตชาติความแค้นของเขารุนแรงยิ่งนักเจ้าต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เจ้าเคยทำบุญทิพย์สั่นกลัวและถามว่าแล้วข้าจะทำอย่างไรได้เพื่อให้เขายอมให้อภัยข้า พระผู้เฒ่าตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเจ้าต้องเจอเขาและเผชิญหน้ากับกรรมที่เจ้าก่อไว้ การเผชิญหน้ากับเจ้ากรรมนายเวร ในคืนต่อมาบุญทิพย์จุดธูปขอขมาเจ้ากรรมนายเวรจู่ๆดวงจิตสีดำก็ปรากฏตรงหน้ามันแปลงร่างเป็นชายที่เขาเคยเห็นในฝัน ข้าเฝ้าตามหาเจ้ามานานเจ้าเป็นคนทรยศข้าจงรักภักดีต่อเจ้าแต่เจ้ากลับฆ่าข้าอย่างไร้ความปราณี ดวงจิตตะโกนด้วยความโกรธบุญทิพย์ทรุดตัวลงกับพื้นข้าขอโทษข้าไม่อาจเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่ข้ายอมทำทุกอย่างเพื่อชดใช้ให้เจ้า ดวงจิตหัวเราะเยาะข้าไม่ต้องการคำขอโทษข้าต้องการให้เจ้ารับรู้ถึงความทุกข์ที่ข้าเคยเจอ ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของบุญทิพย์เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานความโชคร้ายต่างๆถาโถมเข้าใส่แต่เขาก็อดทนยอมรับชะตากรรมและใช้ชีวิตด้วยความสำนึกผิดเขาบริจาคทรัพย์สินช่วยเหลือผู้ยากไร้อุทิศบุญกุศลให้เดชาทุกครั้งที่ทำความดี หลายปีผ่านไปบุญทิพย์ล้มป่วยหนักในคืนสุดท้ายของชีวิตเขาฝันเห็นเดชาอีกครั้งคราวนี้เดชาไม่ได้โกรธเกรี้ยวเหมือนเคยแต่มีน้ำตากลอ เจ้ายอมรับผิดและชดใช้กรรมด้วยความจริงใจข้าจะปล่อยวางความแค้นขอลาจากเจ้าไปเกิดใหม่ขอให้เจ้ามีชีวิตที่สงบสุขในชาติหน้า เดชาหายไปพร้อมกับแสงสว่างบุญทิพย์ยิ้มทั้งน้ำตาและจากโลกนี้ไปอย่างสงบ ประวัติของเดชาก่อนจะกลายเป็นผู้จงรักภักดี ในสมัยหนุ่มเดชาเป็นชายหนุ่มยากจนจากหมู่บ้านเล็กๆเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ลำบากพ่อแม่เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็กทำให้เขาต้องดิ้นรนเลี้ยงตัวเองและน้องๆด้วยความมุ่งมั่นและความอดทน เดชามีร่างกายแข็งแรงและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเขาเริ่มต้นจากการเป็นแรงงานรับจ้างไม่ว่าจะแบกหามหรือทำงานหนักแค่ไหนเขาก็ไม่เคยบ่นชื่อเสียงของเขาในด้านความขยันขันแข็งและความซื่อสัตย์ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านให้ความนับถือ เมื่อข่าวเรื่องเดชาผู้ขยันและซื่อสัตย์ไปถึงท่านทรงฤทธิ์ผู้เป็นขุนนางใหญ่แห่งเมืองหลวงท่านทรงฤทธิ์ได้ส่งคนมาชวนเดชาเข้ามาทำงานในเมืองเดชาตัดสินใจรับโอกาสนี้เพราะหวังจะสร้างฐานะให้มั่นคงและส่งเงินกลับไปช่วยเหลือน้องๆในเมืองเดชาเริ่มต้นจากการเป็นคนเฝ้าประตูในบ้านของท่านทรงฤทธิ์ด้วยความซื่อสัตย์และความกล้าหาญเขาได้ช่วยปกป้องบ้านจากโจรที่บุกเข้ามาในคืนหนึ่งความกล้าหาญนั้นทำให้ท่านทรงฤทธิ์ประทับใจอย่างมาก เจ้าไม่ใช่คนธรรมดาข้าจะให้เจ้าเป็นคนสนิทของข้าท่านทรงฤทธิ์กล่าว นับจากนั้นเดชาก็กลายเป็นผู้ติดตามคนสนิทของท่านทรงฤทธิ์เขาได้รับการฝึกฝนทั้งการต่อสู้และการบริหารงานต่างๆเดชาแสดงให้เห็นถึงความภักดีและความตั้งใจจริงจนท่านทรงฤทธิ์ไว้วางใจให้รับผิดชอบงานสำคัญ เดชาไม่เพียงแต่ปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่เขายังมองท่านทรงฤทธิ์เป็นเหมือนพ่อที่เขาไม่เคยมีเขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเจ้านายแม้กระทั่งเสี่ยงชีวิต เมื่อศัตรูของท่านทรงฤทธิ์ส่งนักฆ่ามาลอบทำร้ายเดชาก็เอาตัวเข้าแลกเพื่อปกป้องเจ้านายจนบาดเจ็บสาหัสการกระทำครั้งนั้นทำให้เขาได้รับความเคารพและยกย่องจากทุกคนในบ้าน อย่างไรก็ตามความจงรักภักดีของเดชากลับกลายเป็นเหตุให้ชีวิตของเขาพังทลายเมื่อเดชาได้รับความนับถือจากคนรอบข้างมากขึ้นจนทำให้ท่านทรงฤทธิ์เริ่มรู้สึกระแวง ความระแวงนี้ถูกเติมเชื้อไฟจากคำยุยงของคนรอบตัวท่านทรงฤทธิ์ที่ไม่ชอบหน้าเดชาเขาอาจคิดกบฏหวังจะล้มเจ้านายก็เป็นได้ แม้เดชาจะยังคงซื่อสัตย์แต่ความหวาดระแวงนั้นทำให้ท่านทรงฤทธิ์เปลี่ยนจากความไว้วางใจเป็นความหวาดกลัวและนำไปสู่โศกนาฏกรรมในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง ความจงรักภักดีที่แท้จริงอาจไม่เพียงพอหากอีกฝ่ายเต็มไปด้วยความระแวง สอง อำนาจและความไม่ไว้วางใจสามารถทำลายความสัมพันธ์ที่ดีได้ สาม การระลึกถึงความดีและการให้อภัยสำคัญต่อการปลดปล่อยเวรกรรมในชีวิต